โรงเรียนบ้านคลองมะไฟ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขต สอง ตั้งอยู่เลขที่ สองหกหก หมู่ สิบ ตำบลแก่งดินสอ อำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรี เปิดทำการเรียนการสอน ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบหก คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สิบสอง คน บริหารงานโดย นางจินตนาชมพู ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคลองมะไฟ โรงเรียนบ้านคลองมะไฟ มีการดำเนินงานแบ่งออกเป็น สี่ กลุ่มงานได้แก่ หนึ่ง การบริหารงานวิชาการ สอง การบริหารงานงบประมาณ สาม การบริหารงานบุคคล และ สี่ การบริหารงานทั่วไป การบริหารงานวิชาการ การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนบ้านคลองมะไฟ ได้จัดทำหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษา มีการกำหนดคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน ให้สอดคล้องกับบริบทโรงเรียนและชุมชน ด้านการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ครูผู้สอนมีการวิเคราะห์หลักสูตรและจัดทำแผนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เน้นการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning โดยให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติและทำกิจกรรมต่างๆด้วยตนเอง การใช้สื่อและเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน ครูผู้สอนมีการนำกิจกรรมหรือเทคโนโลยีรวมถึงสื่อต่างๆ มาปรับใช้ในการจัดการเรียนการสอน โดยใช้สื่อการเรียนรู้ที่ทันสมัย หลากหลาย และสอดคล้องกับบทเรียน การดำเนินการนิเทศภายใน โรงเรียนมีการนิเทศในโรงเรียน มีการวิเคราะห์ปัญหา การจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ และมีการนิเทศติดตามครูประจำชั้น เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนการสอนให้กับนักเรียนอย่างต่อเนื่อง กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนมีกิจกรรมส่งเสริมความรู้ ความสามารถตามความถนัดและความสนใจของผู้เรียน มีการดำเนินกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมทัศนศึกษา กิจกรรมค่ายคุณธรรมและจริยธรรม รวมถึงกิจกรรมที่ส่งเสริมความสามารถ เช่น กีฬา ดนตรี การแสดง และกิจกรรมทางวิชาการ การบริหารงานงบประมาณ โรงเรียนจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยมีการวิเคราะห์ข้อมูลสารสนเทศ การติดตามประเมินผล และปรับปรุงปฏิบัติตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และรายงานผล โรงเรียนจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี ที่สอดคล้องกับแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยมีแผนงาน โครงการ กิจกรรมที่นำไปสู่การปฏิบัติ มีการจัดสรรงบประมาณ ทรัพยากร สนับสนุนแผนงาน กิจกรรมโครงการที่ชัดเจน และมีการดำเนินผลการดำเนินงานตามแผนงานโครงการ เป็นสารสนเทศ และนำผลการประเมินมาพัฒนาปรับปรุงต่อไป โรงเรียนดำเนินการจัดสรรงบประมาณเงินอุดหนุนเรียนฟรี สิบห้า ปี โดยแบ่งออกเป็น ค่าจัดการเรียนการสอน หนังสือเรียน อุปกรณ์การเรียน และเครื่องแบบนักเรียน จัดสรรเงินอุดหนุนปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจนพิเศษให้กับนักเรียนในโรงเรียน และจัดสรรค่าอาหารกลางวัน รวมไปถึงค่ากิจกรรมพัฒนาผู้เรียน การบริหารงานบุคคล ผู้บริหารสถานศึกษาและครูผู้สอนมีความมุ่งมั่น ศรัทธา ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี มีเป้าหมายที่ชัดเจนในการทำงาน มีการบริหารจัดการที่ดี มีทักษะในการใช้สื่อและเทคโนโลยีสารสนเทศ ในการบริหารจัดการ รวมไปถึงการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ผู้บริหารมีการวางระบบการบริหารจัดการด้านทรัพยากร โดยจัดบุคลากรได้เหมาะสมกับความรู้ ความสามารถในการปฏิบัติงาน ส่งเสริมการพัฒนาบุคลากรอย่างต่อเนื่อง มีการสร้างขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงาน ครูทุกท่านมีกัลยาณมิตร มีความรักความเอาใจใส่กับเพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครองและชุมชนอย่างสม่ำเสมอ การบริหารงานทั่วไป การบริหารจัดการระบบข้อมูลสารสนเทศและเทคโนโลยีทางการศึกษา โรงเรียนได้วางแผนกำหนดนโยบาย และแนวทางการดำเนินงาน โดยการนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการศึกษามาใช้ในการบริหาร และการจัดทำฐานข้อมูลสถานศึกษา เพื่อใช้ในการบริหารจัดการภายในสถานศึกษา โรงเรียนมีการกำหนดแนวทางการวางแผนในการบริหารจัดการและปรับปรุงพัฒนาอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อม และบรรยากาศในห้องเรียน ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ที่มีความสะอาด เป็นระเบียบ และสวยงาม โรงเรียนมีการจัดทำระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างครอบคลุม โดยมีการกำหนดมอบหมายงานให้มีผู้รับผิดชอบอย่างเป็นรูปธรรม มีการวางแผนงานกิจกรรมต่างๆ อาทิเช่น การดูแลส่งเสริมสุขภาพอนามัยของนักเรียน รวมไปถึงการเยี่ยมบ้านนักเรียน โรงเรียนมีการส่งเสริมสนับสนุนการสร้างความสัมพันธ์กับชุมชน การมีส่วนร่วมของหน่วยงาน องค์กร หรือชุมชน รวมถึงผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง วางแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนบ้านคลองมะไฟให้เป็นไปตามแผนงาน การดำเนินงานโครงการอาหารกลางวัน โดยจัดทำอาหารที่มีคุณภาพตามโปรแกรมไทยสคูลลันช์ โดยมีการวางแผนการใช้งบประมาณอย่างเป็นระบบ การดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขอย่างต่อเนื่อง เพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกันในการป้องกันยาเสพติดให้แก่นักเรียนและชุมชน โรงเรียนบ้านคลองมะไฟ สามารถขยายผลและดำเนินการจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง เพื่อรอรับการประเมินสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข รักษามาตรฐานระดับเพชรปีที่สาม
ความสำเร็จ
ได้รับรางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประเภทสถานศึกษาระดับประถมศึกษาขนาดกลาง ระดับดีเด่น จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขต สอง รางวัลสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข รางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่น รักษามาตรฐานระดับเพชรปีที่สอง จากศึกษาธิการจังหวัดปราจีนบุรี รางวัลโรงเรียนที่มีผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก คะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ ลำดับที่ ห้า ของเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขต สอง รางวัลสถานศึกษาที่มีจำนวนนักเรียนได้คะแนนการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก รายวิชาวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ตั้งแต่ร้อยละห้าสิบขึ้นไป มากกว่าครึ่งหนึ่งของจำนวนนักเรียนที่เข้าสอบ จากเลขาธิการคณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัลสถานศึกษาที่มีจำนวนนักเรียนได้คะแนนการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก รายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ตั้งแต่ร้อยละห้าสิบขึ้นไป มากกว่าครึ่งหนึ่งของจำนวนนักเรียนที่เข้าสอบ จากเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัลเด็กหญิงวรรณิภาพันแก่น เป็นนักเรียนที่สอบได้ หนึ่งร้อย คะแนนเต็ม ในความสามารถด้านคณิตศาสตร์ จากการประเมินคุณภาพผู้เรียน เอ็น ที ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัลผลการทดสอบ อาร์ ที ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง มีค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ ผลการแข่งขัน กีฬานักเรียน เขตคุณภาพการศึกษานาดี สาม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
มอฟอเกรียงไกรไม่แช่
ผลการแข่งขัน ศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขต สอง นอกจากนี้โรงเรียนบ้านคลองมะไฟ ยังได้รับการประเมินคุณภาพภายนอก จาก สมส รอบ ห้า เมื่อวันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา มีผลการประเมินเป็นไปตามมาตรฐานทุกตัวชี้วัด และนี่คือผลการดำเนินงานของโรงเรียนบ้านคลองมะไฟ ขอขอบคุณค่ะ
มิให้ใคร